ถึงที่หมายปลายทางเรียบร้อยนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา ตลาดปัฐวิกรณ์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่คือสถานที่กว้างขวางที่ดี มาโต้ลมหนาวกันพี่น้องนะครับ มาโต้ลมหนาวกัน ขอโทษขออภัยนะครับ บ่แม่นปัฐวิกรณ์นะครับ ตลาดเจริญศรี ตลาดเจริญศรีแก้ข่าว โอ้ เนาะ ข้อมูลก็ได้ ตลาดเจริญศรีนะครับ ตลาดเจริญศรี ตลาดผัก ตลาดผลไม้ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ป้ายใหญ่เพ้อเจ้อเลยนะครับ มาแล้ว ฮอดแล้ว ที่หมาย เมื่อคืนพ้อพี่พ้อน้องอยู่อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม มื้อนี้มาพ้อพี่พ้อน้องชาวอุบลราชธานี กะหวังว่าแรงเชียร์แรงใจ ก็คือสิอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ ซึ่งสถานที่ตรงนี้ปีกายปีที่ผ่านมานะครับ เฮาก็ได้มาเปิดทำการแสดงกันอยู่นี่ พี่น้องก็ให้การตอบรับยอมรับกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ เอฟซีแฟนคลับเพิ่นมาเยี่ยมมายาม ลูกหญิงสาม ได้แนวอยู่แนวกิน ติดไม้ติดมือมา ของฝากของต้อน ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณสำหรับทุกๆ ท่านที่ให้เกียรติติดตาม ช่องคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน OFFiCIAL ของ อ.สุขุมนะครับ สถานที่กว้างขวางดี เป็นตลาดใหญ่นะครับ เป็นตลาดขนส่งสินค้าเกษตร พืชผักผลไม้ทุกสิ่งทุกอย่าง หลายอันที่เพิ่นมาส่งมาขายกัน พู้นอยู่ด้านในพู้นครับ ปีกายนี่มาแล้วเทื่อหนึ่ง กับม่วนคักพี่น้องชาวอุบลเฮาก็ได้นะครับ ปีนี้มาอีก มาพ้อพี่พ้อน้องอีก พุ้นรถกล้วยนะครับ พุ้นจอดอยู่พุ้น บ่ทันพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งทางด้านในนะครับ ก็เป็นตลาดส่งผลไม้ ศูนย์รวมสินค้าการเกษตรอีกจุดหนึ่งล่ะพี่น้องพุ้น แต่ละโซนแต่ละโซนแม่นเบิดเด้เนี่ย แม่นเบิดเลยครับ เป็นโกดังเป็นโซนเป็นโซนอยู่พุ้น ที่เห็นอยู่ทางในพุ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนลานจอดรถ ซึ่งมื้อนี้ก็สิเป็นสถานที่ที่ทีมงานเฮาสิลงหลัก ลงเวที เปิดทำการแสดงกันในตอนเย็นนะครับ ว่าจะเดินทางมาฮอดไกลๆพอสมควรซึ่งก็บ่ถึงได้แล่นรถเร็วปานใดปล่อยทยอยกันมานะครับเพราะว่าต้องระมัดระวังความปลอดภัยตรงมาที่หนึ่ง ทีมงานเฮาพ่อค้าแม่ขาย ของพวกพวกลงอยู่ทางฝุ่นนะครับทางหลังป้าย ทางหลังป้ายใหญ่ คุณการใช้เวลาศิลป์เดี๋ยวกำลังย่างมาไป พาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งทาง ด้านในพุ่นนะครับทางในตลาด ว่า สิมีอีหยังแน่นะครับ สินค้าการเกษตรมีหยังแน่ โอ้ลมแห้งอีดีเด้พี่น้อง ลมแห้งครับ ลมแห้งครับ <laughs> เป้าหลายๆว่าติ นี่แหละครับตลาด ขนส่งสินค้าเพิ่น กำลังลงของ ขึ้นของกันอยู่ ตลาดใหญ่ครับ แต่ละโซน แตงไทย ผักส่งขนส่งสินค้า แตงโมเป็นถุงเป็นถุง โซนของแตงโม นี่ อันนี้บักม่วงครับโอ้บักม่วงคือหน่วยงามจริง เอาออกจากถุงใหม่ๆ ม่วง บรรจุถุงมา หน่วยงามอีหลี มีขามป้อม เป็นหน่วยใหญ่ๆ นี่บักม่วงเลยครับนี่มะม่วง นี่ข้าวโพดสาลี ตะไคร้ มะเช้า ผักหอม โซนนี้ เป็นโซนเป็นหลอกอยู่ ม่วง สิมาแต่ทาง ประเทศเขมรพุ่นละมั้งเนาะพี่น้อง สาลี โซนเป็นโซนผัก ตัดมาเป็น มะเขือเทศ หอม ให้พี่น้องเห็นเบิ่ง แต่โซนข้างนอกนะครับ หลายๆอย่าง แล้วก็เป็น ตลาด สินค้าต่างๆ ที่ นำมา แล้วก็เป็นสินค้าพาณิชย์ต่างๆทั้งที่ พวกบรรจุถุงบรรจุ ผลไม้พืชผักต่างๆล่ะนะครับ โซนทางที่เป็นส้ม เป็นมะนาว อันนี้หัวเผือกครับหัวเผือก อันนี้มะนาวเลยครับนี่มาจากทางเขมรแท้ บ่เหลือ ซื้อ อันนี้มัน หัวหยังบุญพี่น้อง หัวเผือก โซนทาง หอมกระเทียม ส่วนมากสิเป็นของทางเมืองนอก กระเทียม โอ้ เป็นโซนอยู่ เลาะไปเลาะกันไป พาพี่น้องมาเบิ่งตลาดนะครับ ผู้เพิ่นบ่ได้เห็นบรรยากาศสถานที่ เฮาก็นำภาพตรงนี้มาฝากพี่ฝากน้อง ให้ได้เบิ่ง ให้ได้เห็นนำกัน สถานที่แต่ละหม่องแต่ละแก่ ที่ทีมงานเฮาได้มีโอกาสไป โอกาสแล้ว หลายเด้ครับ บ่เป็นธรรมดา พุ้นเป็นโซนเข้าไปข้างในอีก ถือว่าเป็นตลาดใหญ่ที่สุดเลยล่ะนะครับ ที่เห็นมา ถือว่าเป็นตลาดใหญ่ที่สุดตั้งแต่ผมเห็นมานะครับ เอ้า ก็สิพอประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ พอประมาณนี้ สิได้หาอาบน้ำอาบท่ากันสักก่อน อากาศมันหนาวมันเย็นครับ อากาศมันหนาวมันเย็น ขอบคุณพี่น้องสู่ทุกคนนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้กับคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน OFFiCIAL สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ